สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะคะ อืมเคยดูรายการแข่งทำอาหารกันบ้างปะคะ รายการหนึ่งนะคะเป็นรายการที่พ่อครัวแข่งกันนะคะ ว่าใครจะสามารถทำให้หัวไชเท้านะคะ ฝานฝานฝานแล้วก็ยาวได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนคงจะสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมมาทีไรก็ดูแต่ทีวีอ่านพระคัมภีร์บ้างหรือเปล่านะคะ คือจริงๆแล้วก็อ่านนะคะ อ่านพระคัมภีร์ก่อน เสร็จแล้วก็มาดูทีวี แล้วก็ดูทีวีเสร็จปุ๊บก็แบบอ๋อเรื่องนี้สอนอะไรเรา จนดูหัวไชเท้าแล้วก็ได้เรื่องราวมาค่ะ คือว่าอย่างนี้นะคะ ในเชฟที่มาแข่งกันเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ คนแรกเนี่ยนะคะเขาฝานหัวไชเท้าแบบความหนาเนี่ยมันหนาเกินไปนะคะพอเขาฝานฝานฝานไปนะคะ แล้วเขาก็สู้กับคนอื่นไม่ได้ เพราะว่ามันหนาเกินไปเลยทำให้ความยาวเนี่ยยาวไม่ถึงเพื่อนนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะเขาฝานบางมาก อะไรจะบางขนาดนั้นลูก แล้วฝานไปเนี่ยนะคะ ก็ขาดค่ะ เพราะว่ามันบางเกินไปนะคะ ส่วนอีกคนนึงค่ะ อยากจะทำเวลานะคะเร่งสปีดนะคะ ก็เลยฝานอย่างเร็วนะคะ ฟืดฟืดฟืดนะคะ แต่ว่าก็ขาดอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเร็วเกินไปนะคะ ส่วนคนสุดท้ายค่ะ คนที่สี่นะคะ เขาฝานด้วยความหนาแบบพอดีพอดีนะคะ ค่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นคีย์ก็คือว่าเขาเลือกมีดได้ถูกเล่มนะคะทำให้การฝานหัวไชเท้าบางๆของเขาเนี่ยในการแข่งแข่งรายการทำอาหารรายการนี้นะคะ เขาก็ชนะเลิศไปนะคะ ด้วยการทำให้หัวไชเท้ายาวถึงห้าเมตรด้วยกันนะคะ ตกใจไหมห้าเมตรจากหัวไชเท้าก้อนแค่นี้เองนะคะ สิ่งนี้ทำให้หวันสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตเนี่ยก็คือว่าชีวิตเราก็เหมือนกับหัวไชเท้าอะค่ะ ที่จะต้องมีมีดคมๆนะคะ ดีๆ คอยมาฝานคอยมาลับชีวิตของเราอ่าเท่ปะคมปะเออแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เราควรจะต้องมีนั่นก็คือเชฟฝีมือดีๆนะคะ ที่จะอดทนใจเย็น แล้วก็ค่อยๆฝานชีวิตของเราให้ใช้การได้ เอาไปทำอะไรก็อร่อยนะคะ อืมทีนี้เนี่ยก็มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งค่ะ ที่บอกว่าเชฟคนนี้เจ๋งมาก เขาบอกว่าก็ไม่ใช่ใครนะคะ พระเยซูนะคะ ก็บอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรานะคะ ตอนนี้ เรากำลังใช้มีดเล่มไหนในการรับชีวิตของเราอยู่นะคะ เราใช้เชฟถูกคนหรือเปล่า เราดูเป็นแบบไทยๆ แต่ว่าพยายามจะใช้เชฟฝรั่งมาทำให้เราอินเตอร์ขึ้น หรือว่าเราเอ่อเป็นไทยๆ แต่ว่าเราพยายามใช้เชฟ เกาหลีนะคะ มาทำให้เรากลายเป็นกิมจินะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ตอนนี้กำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่าจริงๆแล้วพระเยซูนะคะเป็นเชฟที่ดีมากนะคะ สามารถมีความสามารถในการปรุงชีวิตเรา อยู่ที่ว่าเราจะยอมให้พระเยซูปรุงชีวิตเราให้อร่อยกลมกล่อมหรือเปล่า เลือกเชฟดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ รายการ cereal ใส่ไข่นะคะ ขอลาไปก่อน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนบริโภคอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ อย่ากินแต่แป้งเยอะนะ เดี๋ยวอ้วน ไปก่อนนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ cereal ใส่ไข่ค่ะ สวัสดีค่ะ